ทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย a c t a c Easy สะอาดชัวร์ไม่เปลืองแรงขยี้
สแตม
จ้า
เดี๋ยวพ่อเนี่ยนะจะไปทำธุระที่อำเภอ
จ้า
ดูแลร้านให้ดีนะ
จ้า
จำเอาไว้ ผู้ชายพายเรือเนี่ยอย่าไปกับมัน
พ่อแต่ถ้ามันขับรถเบนซ์มา
เฮ้อไปกับมันเลยลูกไม่ต้องถามราคา แต่หนูเนี่ย เป็นผู้หญิง อย่าไปยิงเรือให้ใครเห็นก่อนแล้วกัน
ทำไมอ่ะพ่อ
เดี๋ยวเรือมันจะรั่ว ไปไม่ได้ อย่ามาต่อปากต่อคำดูแลร้านให้ดีนะ
จ้ะ
อย่าไปทำธุระก่อนพ่อ
จ้ะ
โอ้ย
เอาพ่อ ใครทำอะไรพ่อเนี่ย
โอ้ย
ฮะ
ไม่มีใครทำอะไรพ่อหรอกลูก
แล้วรถพ่อไปไหนอะ
รถพ่อจอดอยู่ที่อำเภอ
ทำไมอะ
ก็พ่อเหลือบไปเห็นป้ายหน้าอำเภอติดว่าห้ามกลับรถ พ่อเลยเดินกลับมาเนี่ยแหละลูก30 กว่าโล หอบแทบกิน อย่าลงอะไรไม่พ่อเลยนะ
ก่อนบ่ายคลายเครียด
ใครเล็ดลอดเข้ามาได้
ครับเสีย
ขอบใจมาก
แม้แต่มดเดินก็ยังไม่ให้รู้เลย
ดีมากดีมาก
ครับเสีย
เอาเฮ้ยไปสิ
ไปไหน
เอ้าก็ไปดูที่ว่ามีกล้องอะไรที่เสียก็สั่ง
มึงจะไปสนใจอะไรกับมันฮะ
เอ้า
ไอ้โทนับ ทำงานกับมันเนี่ย50 บาทนี่มันคุ้มเหรอ
ก็เขาเราเป็นลูกน้องเขา
บ้าหรือเปล่าวะ
ทำไมอ่ะ
มันเห็นเรากินอาหารหมากันได้ไงให้ตังค์มันที50 บาท
เอาเขาสั่งให้เราทำแล้วก็ทำนะ
ไม่ต้องไปสนใจมันไอ้เจ้านายเร็วๆอย่างนี้เมียมันก็ต้องรู้อยู่แล้วไอ้เมียมันคนเจ้าชู้
เอามึงรู้ เหรอ
ไปที่ไหนก็แล้วแต่มันต้องมีเด็กตลอดมันเล่นเหมือนชีวิตจริงมันเป๊ะ
เหรอเฮ้ยกลัวไม่อย่างนั้นหรอกมั้ง
โธ่มึงเชื่อ
มีอะไรกันเหรอ
อ๋อ อะไรกัน
มีอะไรจะบอกเสียเปล่า
ผมตรวจแล้วครับในห้องสบายครับ
อย่าให้มีปัญหานะ
ครับผมเสีย
รักเสียไหมเนี่ย
โอ้รักครับ
จริงเปล่า จากใจจริง
แก้วตาดวงใจ
ไหว้เสียไหว้เสีย กราบเสียไว้ นะอย่าทิ้งเสียนะ
ครับเสีย
มีอะไร
อย่าทิ้งพวกผมแล้วกัน
อย่าให้เสียรู้ว่านินทานะ
ครับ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 
ครับเสียครับ
ดีมากดีมาก
ไม่สนใจมันเลยไอ้บ้าเนี่ย จะทำตัว มันบ้าอำนาจมันบ้าอำนาจ
เอาเหรอ
เอางี้แกจะไปตรวจก็ตรวจแล้วฉันไม่ตรวจแล้วเว้ยฉันมีเงินแล้ว
เอาจะไปไหนอะ
ฉันจะไปช็อป
50 บาทเนี่ยนะ
จะซื้อให้หมดห้างเลยเว้ยวันนี้
โอ้โห โอเคเราไม่ต้องดูแล้วใช่ไหม
เฮ้ยสนใจไป ฉันจะไปซื้อคัตเตอร์บัตรฝากเมียหน่อย
เฮ้ย ตามมาสติดเลยยายพิมพ์นี่ตกใจหมด เฮ้ย แม่บ้านนะคะ แม่บ้านมาแล้วนะคะมาสองคนไม่ได้ปลอมตัวมาเลยนะคะ
เฮ้ย จะไปบอกเขาทำไม
อ้าว
ฮาวเป็นแม่บ้านอ่ะเนียนๆหน่อยเหมือนฉันเนี่ยเนียนๆหน่อย
เหรอ นี่แต่งเนียนมากเลยจะไปเที่ยวสยามสแควร์ไงไหมคุณฮะเฮ้ย อะไรเนี่ยเราไม่เจอกันแป๊บเดียวไปนอนที่ไหนมาเห็บหมาขึ้นเต็มหน้าเลย
ไม่ใช่เห็บหมานี่
อะไร
เครื่องดักฟัง
เครื่องดักฟัง
นี่ดักฟังใน ชั้นสอง นี่ดักฟังห้องรับแขก นี่ห้องนอน มีนี่อีก
มีไหน
เด็ดสุด
โอ้
อะไร
อะไรแกนะอะไร
เป็นกล้อง
โอ้โหจ้าจ๋าเอ้ยแต่งขนาดนี้ไปเล่นตลกเถอะโอ้โห นี่สนุกกับการแต่งตัวใหญ่เลยนะแกเนี่ย
อ้าวก็ต้องเนียนกันหน่อยเป็นนักสืบอ่ะ
เฮ้ยนี่รู้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวพวกเรานะ ทำงานกันไปแล้วก็หามุมติดกล้อง นะ
โอเค
จะได้เสร็จๆกันไป
ดี
ตามเสียมาเลยตรงนี้นะรับรองห้องสะอาด
ตายแล้วตายแล้วเฮ้ย มีคนมาว่ะ
เฮ้ยเอาไงดีอะ
แอบกล้องแอบกล้อง
มาเร็ว
เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศที่ห้องก่อนนะจ๊ะ
ได้ค่ะ
รับรองบรรยากาศที่เนี่ยไม่เหมือนที่อื่นเลยเขาโรแมนติกจริงๆสะอาดสะอ้านเสียที่มาดูแล้ว 2-3 รอบเลยนะเพื่อนหนูโดยเฉพาะเลยแต่อุ๊ย อะไรวะเนี่ย โอ้ยสองตัวนี้มันทำงานยังไงวะเนี่ย บอกให้เช็ดถูให้สะอาดแล้วข้าวของมันวางไว้อย่างเงี้ยเหรอเนี่ยฮะดูสิเนี่ย ปัดฟงปัดฝุ่นอะไรเต็มไปหมด ดูดิอะไรน้ำยาล้างห้องน้ำมันวางไว้อย่างนี้แหละ กลับไปต้องตัดเงินเดือนให้เข็ด
โอ๊ยเสียสนใจไม่กว่าหรือสนใจหนูคะเนี่ย
สนใจหนูสิจ้า
ตั้งแต่มาไม่เห็นกอดเลยอ่ะ
โอ้จะให้เสียกอดเหรอ
ค่ะ
โอ้ไม่มีปัญหาจ้าแป๊บนึงนะจ้า นี่จ้า
เอ้าทำไมต้องห่มผ้าก่อนนะเฮีย
อ๋อเมียเสียสั่งไว้กอดได้แต่ห้ามโดนตัว ฮะ โอเคนะจ๊ะงั้น แหมบรรยากาศมันดีเหลือเกินห้องนี้ดีกว่าเหมาะเหม็งเลยไปจ้าไปไปไป เข้าไปเลยจ้า สไตล์แบบญี่ปุ่นจ้ารอเสียแป๊บนะ
จะเลย ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยมันมีมีดด้วยวะ
ใครวะ บอกให้เอาจางๆ เอาสักคนเลย เฮ้ย เมื่อกี้มันยังไม่ล่วงนี่หว่า ฮะ ทั้งพิมพ์ ตัวแสบ
Up and down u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 p up and down up
แม่
up and down
แม่
up
แม่
up and down
โอ๊ย
up
แม่กับเรื่องใหญ่แล้วแม่
up and down up
คือ
up and down
up and down เลือด
โอ๊ย นี่วัดอะหยุดตีระนาดก่อนเฮ้ย โอ้โห อะไรเนี่ยป้า
อะไรกันล่ะคนเนี้ยอาศัยเพลงวัดเนี่ยออกกำลังกายเนี่ย
นี่คนดีไหมเนี่ยอาศัยเพลงวัดเพลงระนาดออกกำลังกายเนี่ยฮะ
โอ้มันก็ได้โอกาสที่บ้านมีวิทยุที่ไหนเล่า
เกิดเรื่องเกิดเรื่อง
อะไรอะเรื่องอะไร
เกิดเรื่องใหญ่แล้วแม่
ยังไง
เราเห็นคนฆ่ากันนะ
โอ้
เลือดสาดเลยแม่
นี่ฉันไปทำงานกันมาเป็นนักสืบแล้วฉันไม่เห็นนะนายของไอ้พินเนี่ยมันเอามีดออกมาฟันโชกเลือดนี่สาดตุ้มเลยแล้วเขาก็หยิบปืนเอ็นตัวขึ้นมายิงปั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 ง กัดระเบิดปาไปตุ้ม เนี่ย
ฮะขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เล่าให้มันเล้าใจหน่อยไง
นี่มันเล้าใจมากไปเอาจริงๆแล้วมันเป็นยังไงไหนบอกแม่สิลูก
คืออย่างนี้ค่ะแม่ หนูไปทำงานเป็นนักสืบใช่ไหม เจ้านายเก่าเนี่ยพาผู้หญิงไปฆ่าต่อหน้าต่อตา
เหรอ เอาอย่างนั้นก็แจ้งตำรวจเลยสิ
ใช่ใช่นี่มีหลักฐานด้วยป้ามีหลักฐานด้วยฉันถ่าย
เนี่ยเป็นหลักฐานแจ้งตำรวจเลยแจ้งตำรวจ
เหรอ
อุ้ย
อะไร
เฮ้ยดีเลยเอ๊ะกดผิดหรือเปล่า
เนี่ย มันหลักฐานฆาตกรรมมาขำอะไรอ่ะ
กดคลิปให้แม่ดูผิดหรือเปล่า
คนละอัน
เอาละ
จะไปไหนกัน
พวกแกสองคนมันยังไงกันแน่เนี่ย
นี่เป็นการขู่
แม่ฝากบ้านไว้ด้วย
เดี๋ยวกูยิงขึ้นฟ้า จะรีบตายไปไหน
ฉันสงสัยแกสองคนมาตั้งนานแล้ว ที่โรงแรมเห็นไปป้วนเป็นเปี้ยนใส่วิก อ๋อปลอมตัวแกก็ใส่
โอ๊ยถอดแล้ว
วิกมันหลุดแล้วอยู่นี่
แล้วนี่อะไร
นี่อะไรแก
นี่
อะไร
ไฝ
รู้สึกไฝลูกจะล้ำหน้าแม่ไปแล้วนะเนี่ย
นี่ไงฉันก็ลูกแม่นี่นะฉันมีไฝฉันก็มีไฝเหมือนแม่
อยู่เฉย
เอามา
อยู่เฉย
เจ็บใช่ไหมลูก
เฮ้ยมันกล้องรุ่นจิ๋วนี่หว่า โอ้โห ทันสมัยนี่ เอากล้องมา
เอากล้องมาเฮ้ยนั่นปลาวาฬโอ้โหว่ายน้ำมาตัวเบ้อเร่อเลยโอ้โห
ปลาวาฬนะ โอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลย
โอ้ยปัญญาอ่อน
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
มึงไม่เชื่ออะไรมันเนี่ยฮะ
อะไรอ่ะ
โอ้โหมาหลอกแค่ปลาวาฬมาว่ายอยู่แกจะบ้าหรือไงปลาวาฬที่ไหนวะมาว่ายอยู่บนบกนี่แกไม่ต้องหลอกฉันเลยนะฉันไม่ใช่คนโง่ที่แกจะมาหลอกง่ายๆพูดได้ดูสิปลาวาฬมาว่ายอยู่บนบกดูมาหลอกเรา
นั่นเนี่ย
ถ้าบอกว่ามีปลาวาฬสัก5-6 ตัวอันนี้จะค่อยน่าเชื่อ
โอ้ยปลาวาฬตั้ง5-6 ตัวอยู่ตรงนู้นโอ้โหตัวใหญ่มากเลย
ไหนวะปลาวาฬตั้ง5-6 ตัวมาได้ไงวะเนี่ย
ไปเลยไปเลยตำรวจ
อะไรอ่ะ
ไอ้ตายแล้วเห็นไหม นี่ไงและแล้วปลาวาฬของมันก็ใช้ได้ผลจริงๆ เฮ้ย นั่นไงมันให้เพื่อนมันหนีไปพร้อมกับกล้องวิดีโอที่บันทึกเอาไว้
เฮ้ยแต่ไม่เป็นไร เพื่อนมันหนีไป แต่มันยังอยู่แม่มันยังอยู่ ถ้าอย่างนั้นฉันจะข่มขืนแม่มัน
จะไม่ยอมง่ายๆหรอก
จะข่มขืนมันน่ะแกต้องข้ามศพฉันไปก่อนนะ เพราะฉันน่ะหมายตาไว้แล้วแกรู้ไหม
ทำไม
ฉันจะจับแกกับลูกสาวไปไหน
ไม่ต้องพูดเลยโกดังล้างเสร็จแล้วตำรวจก็มาช่วยนี่ หนีไปคนหนึ่งเพื่อจะไปบอกตำรวจให้มาช่วย
รู้ดิ เล่นเองเลยพวกเราไม่เล่นแล้ว
ตามเรื่องที่เอาไปก่อน
ทำไมรู้มากอย่างนี้เนี่ย
นี่จะพาฉันไปไหนเนี่ย
ไปเลย
เอาไว้ อย่าเสียงดัง
ไป
คนอย่างฉันเนี่ย
นี่เห็นไหมตอนท้ายไอ้นี่ไปช่วย
ไปเลย
ตำรวจ
ไปบนบ้าบอคอแตก
ใครมาถอดวิกไว้แถวนี้ เขาจะไปไหนกันเหรอฮะพวกนั้น เออ
พี่เสริม
อะไร
พี่เสริม
ทำไม
เกิดเรื่องแล้วพี่
เรื่องอะไร
ไอ้พิมพ์อะโดนจับตัวไปแล้วฉันก็มีหลักฐานการฆาตกรรมพี่
ใครโดนจับตัว
ไอ้พิมพ์เพื่อนฉันอะแล้วก็แม่มันอะ
อ๋อเมื่อกี้ก็เห็นไงนี่ไปยังไม่ไกลอ่ะนี่อยู่แถวๆนี้แหละ
ถือปืนถืออะไรขนาดนั้นเป็นตำรวจจริงวะเนี่ยพี่อะ
ใคร
พี่เป็นตำรวจจริงวะเนี่ย
เป็นตำรวจนะดิ
ทำไมไม่รู้พิรุธอะไรเลยอะ
พี่ตำรวจสามพรานนะ นี่ตำรวจสามพราน
ไหนดูหลักฐานดิ ทำไมดูเหมือนแบบทำไมไม่เห็นพิรุธอะไรเขาเลยเหรอ
ไม่มีพิรุธมันก็เดินไปปกติมันมียิ้มแย้มทักทาย นี่พี่เป็นตำรวจดูหลักฐาน เห็นไหมเห็นไหม
โอ้ เออ เฮ้ยพี่ รูปใครอะ
ไหน
เนี่ย
อ๋อก็เนี่ยรูปพี่ตอนสอบตำรวจได้ไง
เออเนี่ยแล้วเป็นตำรวจจริงๆทำไมไม่เห็นพิรุธแล้วมาถือปืนกันไปขนาดนั้นนะพี่
ก็มันไม่ได้มีพิรุธอะไรมันก็เดินไปปกติธรรมดา
นี่งั้นพี่ฟังฉันก่อน ไอ้พิมพ์มันบอกว่าให้ฉันเอาหลักฐานในเครื่องนี้มาให้ตำรวจพี่เป็นตำรวจอ่ะพี่เอาไปดำเนินคดีเลยนี่
เรื่องอะไรอ่ะ
ฆาตกรรม
มันฆาตกรรมไหนมันก็ไปธรรมดามันไปกินอะไรปากซอยกันหรือเปล่าเดี๋ยวมันก็คงมา
โอ้ยในคลิปเนี้ยมันมีการฆาตกรรมจริงๆไม่เชื่อพี่ดูดิเอ้า
นี่ถ้าไอ้อย่างเมื่อกี้เนี่ยมันได้ตีได้มันเบาไอ้นี่มันโทรศัพท์
อ๋อ
อันนี้ไหนดูดิเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ที่แกบอกว่ามีพิรุธ มีหลักฐานอยู่ในนี้
หลักฐานการฆาตกรรมแล้วพวกมันมีอาวุธแล้วมันจี้แม่กับไอ้พิมพ์แล้ว
ฉันจำได้แล้วไอ้สองคนนั้นหน้ามันคุ้นๆเฮ้ยไม่ได้แล้วอย่างนี้ต้องไปช่วยเขาแล้วล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปไหน
ก็จะไปช่วยเขาไง
เฮ้ยไม่ต้อง
ทำไม
ไอ้พิมพ์มันสั่งฉันไว้ว่าให้เอาหลักฐานในนี้มาให้ตำรวจมันไม่ได้บอกฉันเลยว่าเดี๋ยวให้ตำรวจไปช่วยมันด้วยนะมันไม่ได้บอก
เหรอ งั้นไม่ต้องไป เราก็พักผ่อนตาม เฮ้ย
อะไร
ไม่ได้สิเราเป็นตำรวจเราต้องไปช่วยเขา
ก็รู้ให้เดียวไม่ต้อง ฉัน
หลักฐานมีนี่ไง
รู้แต่มันบอกว่าให้เอาเฉพาะหลักฐานเนี่ยมาให้ตำรวจให้พี่แล้วไงให้พี่เป็นดำเนินคดีแต่มันไม่ได้บอกว่าเดี๋ยวถ้ามีตำรวจมาไปช่วยมันด้วยนะมันไม่ได้บอก
ใช่ แปลน้ำเย็นๆมากินหน่อย ไม่ได้เราเป็นตำรวจเราต้องไปช่วยเขา
เฮ้ยไม่ต้องมันบอกว่าไม่ต้องไปช่วยไม่ได้สั่งไว้
เหรอ
ถ้าเราไปเดี๋ยวมันหาว่ายุ่งเรื่องของมัน
ก็จริง เอาเถอะเหนื่อยแล้วเอาเถอะ รออะไร
รอช็อต
รอช็อตอะไร
จะแอ้อีกไงเฮ้ยไม่ไปช่วยเหรอ
ไม่เอาเดี๋ยวหาว่ายุ่งเขา
ไปยุ่งเหรอฉันล้อเล่นไปช่วยมันแล้วไปวางแผนแล้วไปช่วยเพื่อนฉัน
ไปเถอะเดี๋ยวตามไป
จะไปไหม
โอ้ไปเร็วๆไปเราต้องรีบไปไม่ได้เราต้องรีบไปช่วยเขา
ไอ้เบมไอ้เบม
เชิญเลยครับแหมตามสบายเลยนะครับไม่ต้องเกรงอกเกรงใจนะครับอาหารยังมี อย่าเพิ่งอย่าไปกินอย่างนั้นสิครับเดี๋ยวมันจะไม่ถูกรสชาติของอาหารมันต้องทานของคาวก่อนแล้วครับแล้วค่อยมากินของหวานที่หลังนะครับ
ทำไมล่ะครับ นี่ตกลงจับตัวพวกเรามาเนี่ยคุณจะทำอะไรกับพวกเราแน่เนี่ย
โอ้โหอย่าใช้คำว่าจับตัวสิครับ
ทำไมจะไม่จับก็ไปฉุดกระชากลากมาจากที่สำนักงานผมเลยอะ
ก็ที่ผมถูกกระชากมาเพราะกลัวว่าจะไม่มานะครับ เพราะกลัวว่าจะไม่มา
แล้วตกลงจะทำอะไรกับเราเนี่ย
อ๋อไม่ได้ทำอะไรครับไม่ได้ทำอะไรฉุดกระชากมาเพื่อจะมาดูแลนะครับ
ทำไมต้องดูแลล่ะครับ
ก็เสี่ยก็สั่งไว้บอกว่าให้จับมาแล้วให้ดูแลเป็นอย่างดีครับนี่ผมดูแลอย่างดีนี่อาหารกินเลยครับเต็มที่ครับเดี๋ยวครับ กินอย่างอื่นก่อนนะครับกินของคาวก่อนเดี๋ยว
จะเอาอันนี้มาไว้ก่อนเดี๋ยวมันหมด
อ๋อ
ครับ
ครับ
ของคาวเนี่ยขอเปลี่ยนเป็นเมือกปลาไหลได้ไหมครับ
อ๋อครับแหมถ้าต้องการก็เดี๋ยวจะจัดโทรสั่งมาให้เลยครับ
ถ้าของคาวเมือกปลาไหลของหวานแกไม่กินน้ำตาลปี๊บเลยนะฮะ
อันนี้เอาละครับตามสบายเลยนะครับ
เอาเลยลูก
อะไร
เอาเลยลูก
เอาเนี่ยแล้วคนอื่นเขาไม่ได้กิน
เฮ้ยให้ลูกฉันก่อน
อ๋อตามสบายเดี๋ยวเราสั่งมาให้ใหม่ครับอ่ะนี่ อย่าตกใจนะครับอย่าตกใจ
ก็หยิบทำอะไรอ่ะ
อ๋อคืออันนี้ผมจะเอาช้อนมาวางให้นะครับจะได้กินสะดวกสะดวกนะครับ
โอ้ยไม่สุนทรีเลยไม่สุนทรีเลย
ทำไมล่ะครับไม่ต้องกลัวเขาไม่ต้องกลัว
ผมว่าของน่ากินจังเลย
อ๋อ เต็มที่เลยครับเต็มที่เอาติดผ้ากันเปื้อนนิดนะครับ
โอ้ย มีนางแบบให้กินด้วย
ไหนอะไรครับ
ลูกเกด
เรียกว่ามาไว้ที่โกดังล้างที่แท้มาที่ภัตตาคารนี่
อ๋อครับอยากทานอะไรสั่งเดี๋ยวครับแหมกินอย่างนี้เปล่าๆมันจะดู ธรรมดาไปเอางี้ตอนนี้ผมเชิญนักร้องมาครับจะมาขับกล่อมขณะที่ท่านรับประทานอาหารอยู่นะครับ
มันจะทรมานพวกเราเกินไปหรือเปล่าครับ
โอ้